กับลูกศิษย์ผมที่คณะครุศาสตร์จุฬาปริญญาเอก ผมสอนวิชาวิจัยอนาคตด้วยสุนทรียสนทนา ฟังแล้วงงไหมวิจัยอนาคต แล้วใช้สุนทรียสนทนา พูดจาแบบมีความงามสุนทรียะอยู่ในนั้น แล้วลูกศิษย์มีความสุขมากกับการเรียน ขยันอ่านหนังสือเยอะมากขึ้น เพื่อจะได้มาสุนทรียสนทนา เพราะผมจำประสบการณ์เดิมของผมได้ตอนเรียนคณิตศาสตร์ มันไม่มีสุนทรียะเลย มันมีแต่โวโววะวะอะไรก็ไม่รู้ทรมานมาก สุนทรียสนทนาไม่ใช่การเจรจาต่อรอง ไม่ใช่การอภิปรายเพื่อจะหาข้อสรุปหรือหาฉันทามติ ไม่ใช่การจับกลุ่มแล้วก็พูดคุยติฉินนินทาให้ร้ายผู้อื่น หรือจับกลุ่มพูดคุยเพื่อยกย่องเยินยอสรรเสริญซึ่งกันและกัน ไม่ใช่ แต่มันเป็นการพูดคุยที่สานต่อเชื่อมโยงระหว่างกัน เพราะฉะนั้นจึงมีความจำเป็นในกระบวนการเรียนการสอนที่เราจะต้องสร้างพื้นที่ที่ปลอดภัยให้กับทุกคนที่เกี่ยวข้อง เขาจะได้กล้าที่จะก้าวออกมาจากกะลาเดิมของตัวเอง พอก้าวมาปลอดภัย เพราะจะไม่มีการตำหนิติเตียน โอ้โห การเรียนการสอนถ้าเป็นแบบนี้มีความสุขมาก อยากได้ความสุขกระบวนการต้องเป็นกระบวนการที่เปี่ยมไปด้วยความสุข เป็นพื้นที่ที่มั่นคงปลอดภัย ที่ทุกคนอยากจะสนทนาด้วย แล้วพูดผิดพูดถูกไม่มีปัญหามนุษย์ผิดได้พลาดได้ ฟังแล้วอยากเรียนกับผมไหมล่ะ สนุกจริงๆนะครับ กระบวนการที่สองมาพร้อมกับสุนทรียสนทนา แล้วก็เป็นสิ่งที่อาจารย์ได้พูดทิ้งไว้นิดหนึ่ง คือการฟังอย่างลึกซึ้งครับ ภาษาอังกฤษใช้คำว่า deep listening การฟังอย่างลึกซึ้ง ไม่ใช่ฟังแบบฉาบฉวย ไม่ใช่ฟังแบบจับผิด ระบบการศึกษาปัจจุบันฝึกคนนะ ยิ่งเรียนสูงเท่าไหร่ต้องฟังเก่ง ฟังในวงเล็บแบบจับผิด ใครพูดผิดปุ๊บ <coughs> เอาทันที เล่นงานทันที พูดอย่างนี้ได้ยังไง ไหนอ้างทฤษฎีอะไร บอกมาสิ ถ้าไม่มีทฤษฎีแสดงว่าเหลวไหลเพ้อเจ้อเลื่อนลอย มีงานวิจัยสนับสนุนไหม ไม่มีเลื่อนลอย เพราะเธอกำลังเป็นนิสิตเป็นนักศึกษา nobody ต้องวงเล็บอ้างไว้เสมอจะได้ปลอดภัย ผมอ่านวิทยานิพนธ์เยอะมาก บางทีก็อยากจะอ้วก มันเป็นอย่างนั้นจริงๆเอาก็เอาประสบการณ์มาเล่าให้ฟัง ฟังอย่างลึกซึ้งหมายความว่าอย่างไร การฟังมันมี4ระดับ คร่าวๆระดับที่1ฟังปั๊บสวนกลับปุ๊บเลยเนี่ย reactive ปุ๊บปุ๊บ ไอการฟังแบบ reactive เนี่ย มีแนวโน้มที่เราจะเอาประสบการณ์เดิมที่ฝังลึกของเราไปตัดสินผู้พูดหรือคนอื่นเสมอพอพูดงี้ได้ไง สรุปประเมินตัดสินเรียบร้อยเองผิด เนี่ยนี่มัน react ไปเลยปุ๊บ อันเนี้ยฟังระดับล่างสุด คือไม่ค่อยได้ฟังเท่าไหร่ปุ๊บสวนปุ๊บเลย ก็เรียกว่าดาวน์โหลดของเก่าไปตัดสินผู้อื่น และถ้าทำอย่างนั้นหมายความว่าหนึ่งไม่ได้เคารพในศักดิ์ศรีของเขาเลยและไม่เคารพในความแตกต่างโดยสิ้นเชิงเขามีสิทธิ์คิดมีสิทธิ์พูดตามที่เขาเข้าใจหรือเขาคิด เพราะประสบการณ์แต่ละคนมาหลากหลายคุณไปรีบตัดสินเขาทำไมว่าเขาผิด ผมไปอบรมจิตตปัญญาที่มหาวิทยาลัยนเรศวรนี่อันนี้ก็มีนะอบรมกระบวนการจิตนะพออบรมไปสักพักหนึ่งก็มีอาจารย์คนหนึ่ง ผู้หญิงนะ สอนสังคม เขาก็โอ้โหเพิ่งอบรมอาจารย์มาได้วันเดียวมันเปลี่ยนวิถีชีวิตมันเปลี่ยนความคิดของหนูเขาเรียกตัวเองหนูอาจารย์นะเพราะผมอายุมาก ของหนูไปเลย ฟังแล้วเนี่ย มันเกิดการตกตะกอนทางความคิด อาจารย์เคมียกมือ ที่อาจารย์พูดตกตะกอนนั้นผิด จริงๆในกระบวนการทางเคมีแบบนั้นเขาเรียกว่าตกผลึก แสดงว่าอาจารย์เคมีเข้าใจอาจารย์สังคมว่าต้องการจะสื่ออะไรแล้วจะพิสูจน์ถูกผิดทำไม ตกลง เรากำลังสื่อความหมายใช่ไหม หรือกำลังจะสื่อคำพูด ก็คนบางทีมันก็พูดผิดได้ อาจารย์สังคมหยุดสักพักหนึ่ง ยกมือบ้างยกมือขึ้นมาอีก ดิฉันหมายถึงตกตะกอนจริงๆค่ะ เพราะว่า ก่อนเข้าอบรมครั้งนี้ ความคิดของหนูมันสับสนมันขุ่นมัวเหลือเกิน การศึกษาคืออะไรไม่รู้ จะสอนยังไงให้มันดีไม่ทราบ แล้วไอ้สิ่งที่เราสอนมันใช่สิ่งที่สำคัญและจำเป็นกับชีวิตของลูกศิษย์จริงหรือเปล่าไม่แน่ใจ มันขุ่นมัวไปหมด แต่พอเข้ากระบวนการจิตตปัญญามันเริ่มตกตะกอน แล้วเริ่มมีความใสอ้าวตกลงตกตะกอนถูกหรือผิด อาจารย์เคมีเริ่ม อ๋อหมายความว่าถ้าอย่างนั้นตกตะกอน เราปรีจัดคนเราตัดสินคนเร็วเกินไป ไม่ได้ฟังอย่างลึกซึ้ง ฉาบฉวย ถ้าพูดภาษาอังกฤษ very superficial ผิวเผิน นักวิชาการส่วนใหญ่ฝึกแบบเนี้ย ฟังแบบฉาบฉวยผิวเผิน โดยเฉพาะฝึกหนักมากแบบที่สอง คือฟังแบบจับผิด ตั้งใจฟังอย่างแท้จริง แต่จะดูว่าพูดอะไรผิด ฟังอย่างจริงจังเพื่อจะจับผิด แล้วก็ฟันผู้พูด ตอนผมจบใหม่ๆ จบด็อกเตอร์ใหม่ โอ้โห วิชาการมันแรงก้าวร้าวสูงชอบ ใครมาพูดเนี่ยชอบไปฟัง ฟังเพื่อจับผิด มันไม่แน่จริง ฟังเพื่อจับผิด อันนี้เรื่องจริงนะตอนนั้นเป็นอย่างนั้น แล้วเราก็มีความคิดเห็นอ้างนู่นอ้างนี้ อาจารย์สุมนอมรวิวัฒน์ผมยังเคารพอาจารย์อยู่ ดึงผมออกมาตอนเบรก สิ่งที่จุมพลพูด เนื้อหาสาระดีมาก แต่คนไม่อยากฟัง มันเจ็บไง คือไปพิสูจน์ว่าเขาผิด โอ้ผมปิ๊งเลยนะตอนนั้นผมต้องเปลี่ยนวิธีพูดเดี๋ยวนี้พูดเพราะพูดนิ่มนวล พระขึ้นเยอะครับ อดไม่ได้เป็นระยะระยะ <laughs> เมื่อขาดสติท่าน การฟังแบบที่สองก็ยังไม่ดีเท่า แต่ในวิชาการฝึกอย่างนี้ค่อนข้างสูง ฟังแบบที่สามเนี่ยเข้าท่าแล้วแหละ ฟังแบบไม่มีเงื่อนไข unconditioned listening ฟังแบบไม่มีเงื่อนไข ฟังเพื่อฟังจริงๆ ไม่ตัดสิน การฟังอย่างนี้ฟังดูดีใช่ไหม ฟังไม่ตัดสิน แต่มันก็มีอะไรไม่ดีอยู่นั้นพอควร มันเหมือนแม่ พ่อแม่ที่รักลูก รักแบบไม่มีเงื่อนงำที่ลูกขออะไรแบบ ไม่มีเหตุผลเราก็ให้ ก็ฉันรักของฉันนะ ไม่มีเงื่อนไขเลยเห็นไหม แต่ทำให้ลูกนิสัยเสียในบางเรื่อง มันจึงไปต้องไปถึงขั้นที่สี่ ฟังอย่างลึกซึ้ง deep listening ฟังเพื่อให้เข้าใจความหมายให้ครบถ้วนรอบด้าน คำว่าครบถ้วนรอบด้านนะไม่ใช่แค่ถ้อยคำ ที่ปรากฏ น้ำเสียงภาษาท่าทาง แล้วทำให้เราเข้าใจเบื้องหลังการถ่ายทำของผู้พูด อ๋อ เขามีที่มาอย่างนี้นี่เอง เขาจึงพูดอย่างนั้น เพราะเขาคิดอย่างนั้น อย่างนั้น อย่างนั้น ฟังเพื่อให้เข้าใจอย่างรอบด้าน จึงต้องใช้สมาธิในการฟังเป็นอย่างยิ่ง เพราะฉะนั้นในกระบวนการสุนทรียสนทนา เราจะไม่ขัดจังหวะ เราจะไม่ยกมือถามคำถาม เราจะให้ผู้พูดพูด จนกว่าเขาจะหยุดเอง ถึงแม้เขาจะหยุดพูดโดยยังไม่บอกว่าฉันหยุดแล้วเราก็จะรอ ยกเว้นเขาบอกว่า จบแล้ว เห็นไหม แล้วไม่ตัดสินกันนะครับ เรามีความคิดเห็นเรื่องอะไรเราก็ยกมือแล้วเราก็พูด สิ่งที่เราพูดมันก็จะไปกองกันที่วงตรงกลางแล้วมันเกิดการเรียนรู้เองคนไม่เหมือนกันจริงๆกำลังพูดเรื่องเดียวกันแต่พูดคนละแบบเพราะมีความเชื่อมี background มีอะไรแตกต่างท้ายที่สุดมันก็เกิดความรู้เอากลับเข้ามาเป็นของตัวเอง ตรงเนี้ยแล้วก็เอาออกไปใหม่ ถ้าใครเรียน KM Knowledge Management มาก็จะเข้าใจ สิ่งที่เราแสดงออกไปมันก็เอาสิ่งที่เรียกว่าเป็น ความรู้ลึกภายในนะความรู้ลึกภายใน implicit knowledge ออกไปแชร์ในวงการแชร์ก็เป็น learning เป็น knowledge sharing เอาเข้าเอาออกเอาเข้าเอาออกท้ายที่สุดมันจะเกิด สิ่งที่เราเรียกว่า collective wisdom ปัญญาร่วมไม่มีใครผิดเลยแต่ทุกคนมีปัญญาเพิ่มมากขึ้นไม่เท่าเทียมกัน กระบวนการตรงนี้น่าสนใจครับ เอาไปใช้ในห้องเรียนดูสิแรกๆเสียเวลาหน่อย แต่ตอนท้ายมีความสุขด้วยกันทุกฝ่ายแล้วได้ไม่ต้องกลัวว่าเนื้อหาจะไม่มีเยอะมากครับเนื้อหามันมาเองเพราะลูกศิษย์จะกลับไปค้นคว้าศึกษาเพิ่มเติมมันในเอกสารนี้เยอะมาก กระบวนการที่3ตะกี้เพิ่งไป2ให้สุนทรียสนทนา Deep Listening อันที่3สำคัญมากแล้วสำคัญแล้วสามารถใช้เป็นวิธีการวัดและการประเมินการเรียนรู้ที่แท้จริงของผู้เรียนได้ อันที่3เราเรียกว่า learning reflection เป็นการสะท้อนการเรียนรู้ ทุกครั้งที่เราคุยหรือสอนเรื่องอะไรเราจะเปิดโอกาสให้ลูกศิษย์ได้ reflect สิ่งที่เขารับรู้ออกมา อย่างมีอารมณ์มีความรู้สึกและมีสาระ ซึ่งเขาอาจจะสรุปผิดสะท้อนผิด แต่เขาฟังคนอื่นเดี๋ยวเขาก็รู้เองว่าเขาผิดโดยไม่ต้องบอกว่าเองผิด มันก็เกิดการเรียนรู้บนฐานอย่างเนี้ย หรือให้เขากลับไปเขียนไดอารี่ ไม่มีเวลากลับไปเขียนว่าวันนี้เรียนแล้ว reflect ดูสิเข้าใจไม่เข้าใจรู้สึกยังไงมีประโยชน์กับชีวิตอย่างไร เอาไปเชื่อมโยงกับชีวิตจริงดู มันก็เป็น written reflection กระบวนการอย่างนี้น่าสนใจนะครับ ซึ่งวงการศึกษาไม่ค่อยมี โดยเฉพาะครูไม่ฟังลูกศิษย์ครับสอนอย่างเดียวทำหน้าที่ถ่ายทอดจริงๆบริสุทธิ์ผุดผ่องถ่ายทอด จากคอมพิวเตอร์เครื่องหนึ่งไปยังอีกเครื่องหนึ่งมัน transfer information ไม่ได้ transfer ทัศนคติ ความดีความงามและคุณค่าที่แท้จริงของวิชานั้นๆ มันเนื้อหาล้วนๆจำล้วนๆแล้วมันผิดหมดไง สามสุดท้ายแล้ว แล้วนี้ไปอย่างรวดเร็ว ถ้าอยากจะรู้มันต้องลองแล้วทำกระบวนการกันจริง เมื่อกี้4 3ไปแล้ว 3อีกตัวหนึ่ง